แนวทางรัฐบาลไทยครับผม ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นเจ็ดรองหนึ่งครับผม ตัวเน้น เจ็ดศูนย์ กับ หนึ่งเก้า นะครับ เด่นเจ็ดรองหนึ่งเน้น เจ็ดศูนย์ กับ หนึ่งเก้า รายรายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางรัฐบาลไทยครับผม คลิปแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งครับผม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในงวดนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเจ็ดครับผม เด่นเจ็ดรองเป็นหนึ่งนะครับ เด่นเจ็ดรองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัวได้สองเจ็ดศูนย์ครับผม ส่วนรองสามตัวนะครับผมห้าหนึ่งเก้าครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสองเจ็ดศูนย์นะครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็ห้าหนึ่งเก้าครับผมสามตัวรองครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเจ็ดครับผมเด่นเจ็ดเด่นสามตัวสองเจ็ดศูนย์นะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้เจ็ดศูนย์ครับผม เด่นเจ็ดรองหนึ่งนะครับผมเด่นรองรวมกันเจ็ดหนึ่งครับผม เจ็ดสองนะครับเจ็ดสองเราก็จะแปลงเป็นเจ็ดเจ็ดด้วยครับผมเจ็ดสองตัวครับผม รองหนึ่งนะครับผมรองหนึ่งรองสามตัวห้าหนึ่งเก้าครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้หนึ่งห้าครับผม หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้านะครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ครับผมจากชุดเด่นนะครับผมตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมศูนย์ศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์นี้ก็จะแปลงมาจากศูนย์สองนะครับผมศูนย์สองตัวครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผมห้าเก้าครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางรัฐบาลไทยครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นเจ็ดรองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวสองเจ็ดศูนย์รองสามตัวห้าหนึ่งเก้าครับผม เด่นเจ็ดรองหนึ่งนะครับเด่นสามตัวสองเจ็ดศูนย์รองสามตัวห้าหนึ่งเก้าครับผม เด่นสองตัวนะครับผมเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด รองสองตัวหนึ่งห้าหนึ่งเก้าตัวกันเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ห้าเก้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด รองสองตัวหนึ่งห้าหนึ่งเก้าตัวกันเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ห้าเก้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในงวดนี้นะครับผมตัวเน้นในงวดนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เจ็ดศูนย์ครับผม เจ็ดศูนย์กับหนึ่งเก้านะครับสำหรับตัวเน้นในงวดนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เจ็ดศูนย์กับหนึ่งเก้าครับผม เป็นยังไงบ้างครับ มีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางรัฐบาลไทยในงวดนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ